สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Madutarot สำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปในหัวข้อ Power of Scent จับพลังความหอมของน้ำหอมในตัวคุณนะครับสำหรับวันนี้เราจะนำน้ำหอมอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะเคยเห็นนะครับ ใครที่อยู่ในวงการน้ำหอมผู้ชายมานานแล้วก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็คือน้ำหอมที่เป็นยี่ห้อ Viktor and Rolf นะครับ Viktor and Rolf นะครับซึ่งเป็นอีกอีกหนึ่งยี่ห้อน้ำหอมที่ทำมานานละนะครับ แต่ว่าในตลาดบ้านเราถ้าเป็นน้ำหอมผู้ชายอาจจะมีสไตล์ที่แบบ เราเคยเห็นขวดแล้วก็จำได้เลยนะ ก็คือวันนี้เราจะมารีวิวน้ำหอมที่ชื่อว่าตัว Spice Bomb นะครับ ซึ่งตัวนี้ คือตระกูลซีรีส์ Spice Bomb เนี่ยก็สมชื่อนะครับ ก็จะเป็นน้ำหอมที่ นะครับ มีรูปขวดเนี่ยเป็นรูปรูประเบิดนะครับ แล้วก็ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยถ้าเคยเห็นจะต้องสะดุดตาแน่ๆนะครับ เป็นเป็นลูกระเบิดระเบิดมือนะอ่าทีนี้เนี่ย ขวดนอกจากขวดจะโดดเด่นแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ชอบดีไซน์นะชอบดีไซน์ในเรื่องของตรงเนี้ย นะครับ จะเป็นเหมือนสลักนะครับ จะเป็นเหมือนสลัก ซึ่งก็คือถ้าเราไม่ไม่ดึงสลักเนี่ยเราก็จะกดน้ำหอมไม่ได้นะครับ เราไม่สามารถจะฉีดสเปรย์น้ำหอมออกมาได้ นะครับ แต่ถ้าเราฉีดก็ดึงตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ ถึงจะกดฉีดสเปรย์ได้นะฮะคือเลียนแบบในเรื่องของการใช้ลูกระเบิดเลยนะต้องใช้คำนี้เลยนะครับ เลียนแบบได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูดูกลิ่นนะครับ ลองดมดูว่าตัว Spice Bomb ตัว อี ดี ที นะฮะย้ำว่า อี ดี ที นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ลองมาดูกันนะฮะ ฉีดหนึ่งสเปรย์นะครับ ส่วนตัวต้องยอมรับว่าเคยใช้กลิ่นนี้เป็นประจำนะครับ มาลองดูกันนะฮะ อ่ากลิ่นนะครับของ Spice Bomb นะครับ ก็สมชื่อเลยครับ Spice คืออะไรครับ คือเผ็ดเผ็ดร้อนนะครับ ฉะนั้น เอ่อเวลาเราฉีดกลิ่น Spice Bomb ตัว อี ดี ที ตัวนี้กลิ่นที่เปิดมาเลยเนี่ยก็จะเป็นกลิ่น เกรปฟรุตนะครับ แล้วก็กลิ่นพริกนะครับ pink pepper นำมาเลยนะฮะ แล้วก็มีเบอร์กามอตหรือว่ามะกรูดเนี่ยแฝงเข้ามานะครับ ค่อนข้างจะเป็นกลิ่นแนวเครื่องเทศนะครับ กลิ่นแนวเครื่องเทศนำมาเลยนะ ตัว Spice Bomb เนี่ยนำมาก่อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นแนวเนี้ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นกลิ่นน้ำหอมผู้ชายที่เป็นกลิ่นโทนกลางคืนนะครับ แล้วก็ กลิ่นจะค่อนข้างฉุนเครื่องเทศในตอนแรกนะครับขึ้นอยู่กับสไตล์คนเนาะบางคนก็อาจจะ ชอบบางคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับแต่ส่วนตัวผมก็ค่อนข้างชอบนะ กลิ่นแนวเครื่องเทศ มีความเผ็ดร้อนออกมานะครับมีความ มีความเป็นผู้ชายสูงเป็น masculine นะครับสูงมากเลยคือผู้หญิง ผู้หญิงไม่น่าจะใส่ได้เลยนะครับคือ มันมันกลิ่นมันแมนมากเลยอะนะครับ นะฮะแล้วก็ ช่วง middle note นะครับช่วงกลางๆเนี่ยก็จะมีกลิ่นของ cinnamon นะครับกลิ่นของ cinnamon แนว spice แนวเครื่องเทศนำอีกนะครับ แล้วก็มีกลิ่นของพวก เผ็ดๆอะพวกปาปริก้านะครับแล้วพวก saffron นะครับแล้วก็ กลิ่นผู้ชายนี่จะขาดไปไม่ได้เลยสำหรับแนวกลิ่นกลางคืนนะครับก็คือกลิ่นกลิ่นแนวควันควันแนวยาสูบ tobacco นะครับก็มีเป็นเหมือนจะเป็น base เลยนะฮะ อ่ากลิ่นแนว tobacco ก็เสริมเข้ามามีหนังนิดๆนะครับ leather นิดๆแต่ว่า หนังนี่ ไม่ไม่ชัดมากนะความเป็น tobacco ความเป็นควันเนี่ยสำหรับตัวผมเองได้กลิ่นเนี่ยจะเยอะกว่าแล้วก็มีเรื่องของกลิ่นแนว หญ้าแฝกนะครับ vetiver ก็แฝงเข้ามาด้วยน่าจะเป็น เป็น base note นะครับสำหรับกลิ่นนี้เนี่ยมันมันแปลกอย่างหนึ่งนะใครที่เคยใช้หรือใครที่ฟังรีวิวตรงเนี้ยกลิ่นช่วงต้นเนี่ยสมชื่อเลยคือ spice เลยคือเผ็ดมากแต่ถ้าเรา ใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันแปลกมากนะครับก็ไม่รู้ว่านักออกแบบน้ำหอมกลิ่นนี้ทำไงคือใช้ไปสักพักมันจะเป็นแนวหวานๆฮะ นะฮะกลิ่นจะเป็นหวานๆขึ้นมาเลยนะครับกลิ่นความเผ็ดมันมันยังมีอยู่นะแต่ว่ารู้สึกว่ากลิ่นหวานมันจะเริ่มเด่นขึ้นแล้วก็ความหวานตรงเนี้ยจะเริ่มมาเป็นจุดเด่นแทนกลิ่นแนวแนวเครื่องเทศอะครับคือเครื่องเทศมันก็ยังอยู่นะแต่ความหวานมันเพิ่มขึ้นนะครับ คือ การใช้งานตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นน้ำหอมแนว จะว่าแนวเผ็ดเผ็ดร้อนก็ใช่นะครับแต่พอฉีดไปฉีดมาสักพักหนึ่งจะเป็นกลิ่นแนวหวานๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังของน้ำหอมตัวนี้กันนะครับด้วยการจับไพ่สามใบนะครับ แล้วเหมาะใช้ในฤดูไหนนะครับเวลาเราไปดูรีวิวน้ำหอมที่เป็นชาวต่างประเทศเนี่ยเขามีสี่ฤดูนะบ้านเรามีสามฤดูนะครับก็เราจะขอแบบพูดแบบไทยๆนะครับก็ขอให้ไพ่บอกถึงพลังงานของน้ำหอมตัวนี้นะครับ จับด้วยไพ่สามใบนะครับ อ่าสามใบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับพลังงานน้ำหอมของ spicebomb edt นะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ ได้ เจ็ดถ้วย นะครับ ใบที่สองได้สิบเหรียญ ใบที่สามได้สองไม้นะครับ ขอตรงนี้ชัดๆนะครับ ใบที่หนึ่งครับ เป็นไพ่ เจ็ดถ้วย นะครับ จากไพ่ชุดนี้เป็นสะท้อนถึง ความเป็น ศิลปินนะครับความเป็นคนที่มีอารมณ์ดีนะครับมีความขี้เล่นนะครับน้ำหอมตัวนี้ก็จะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการให้ภาพลักษณ์ตัวเองเนี่ยดูเป็นคนมีเสน่ห์แบบ อ่าเขาเรียกว่าแบบ ดูขี้เล่นน่ะนะดูขี้เล่นดูเป็นคน friendly ดูเป็นคนที่คุยกับใครก็ได้นะครับอ่าถ้าเป็นเที่ยวผับเที่ยวบาร์ก็ชนแก้วได้ทุกคนนะอ่าเป็นคน friendly เป็นคนขี้เล่นนะครับอ่าเป็นเป็นน้ำหอมที่สะท้อนถึงการใช้งานที่แบบ ต้องไปกับเพื่อนที่เป็นคนที่มีความสนิทคุ้นเคยกันมากๆหรือไปในหมู่เพื่อนฝูงนะครับแต่ตัวตัวเองเนี่ยจะมีความ friendly แล้วก็มีความเป็น ความเข้าถึงง่ายนะอ่าสิบเหรียญครับ สิบเหรียญเนี่ยเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของความ อุดมสมบูรณ์นะครับฉะนั้นเนี่ย character ของคนที่ใช้น้ำหอมกลิ่นนี้พลังงานบอกถึง ความเป็นคนเปิดเผยนะครับคือเป็นคนที่ดูเข้าถึงง่ายดูเป็นคนไม่ไม่ลึกลับแล้วก็ดูเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมคือเพียบพร้อมคือเอ่อต้องต้องบอกก่อนนะมันบางคนอาจจะมองว่าดูรวยใช่ไหมแต่คำว่าเพียบพร้อมคือดูแบบ ใช้คำว่าอะไรเดีย ดู ดูไม่ต้องการอะไรอะ ดูไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับดูเป็นคนที่มีความสมบูรณ์เพียบพร้อมแต่ไม่ได้แบบ perfect แบบร่ำรวยเป็นคุณชายนะอ่าดูเป็นคน อ่าดูสมบูรณ์นะครับแล้วก็ มันมีความเป็น masculine สูงอ่ะคือมันเหมือนกับว่าคนที่ฉีดน้ำหอมตัวเนี้ยน่าจะเป็นคนดูแลสุขภาพอะครับเป็นคนที่มีมีกล้ามเนื้อมีซิกแพคอะนะคือกลิ่นมันเป็นมันมีกลิ่นความเป็นผู้ชายแล้วก็มีความความเป็นคนที่มีวัยวัยไม่สูงมากอ่ะน่าจะสักประมาณ ยี่สิบสามสิบ กำลังดีนะครับเป็นคนที่แบบร่างกายกำลังฟิตกำลัง firm กำลังมีพลังงานสูงนะครับแล้วก็ ไพ่สองไม้นะครับเป็นไพ่ของคนที่แสวงหานะแสวงหาคนที่จะมาเป็นเพื่อนมาเป็นคู่หูนะครับดังนั้นเนี่ย น้ำหอมตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่จะฉีดแล้วต้องการมิตรภาพต้องการคนเข้าหาหรือต้องการไปเข้าหาคนอื่นต้องการไปงานเลี้ยงสังสรรค์นะครับเป็นน้ำหอมที่เหมาะสำหรับการใส่ในช่วงเย็นช่วงกลางคืนเที่ยวกลางคืนก็พอได้นะครับตรงนี้ต้องบอกกันเลยว่ากลิ่นน้ำหอมเนี่ยกลิ่นค่อนข้างรุนแรงนะกระจายตัวรุนแรงแม้แม้จะเป็น อี ดี ที นะครับตัวนี้เป็น อี ดี ที แต่ว่าใช้จริงเนี่ยโอ้เอาชนะ อี ดี พี บางยี่ห้อได้เลยนะครับคือ ติดติดตัวถึง แปดถึงสิบ ชั่วโมงเลยนะครับยิ่งฉีดใส่เสื้อผ้าเนี่ย การันตีเลยครับว่าสิบ สิบชั่วโมงได้เลยถ้าฉีดใส่เสื้อนะแล้วก็ เอ่อถ้าใครมือใหม่มากๆหรืออยากจะลองฉีดไปช่วงเย็นๆหรือกลางวันอย่างเงี้ย ถ้าถ้าไปในที่ทำงานนะครับฉีดหน้าหนาวนะอย่าไปฉีดหน้าร้อนนะครับแล้วก็ ถ้าสัก หนึ่งถึงสอง สเปรย์พอถ้าจะฉีดไปทำงานนะครับหรือตอนงานเย็นๆก็ไม่ควรสามไม่ควรเกินสามสเปรย์กลิ่นค่อนข้างแรงแล้วก็ส่วนตัวเลยเคยลองฉีดที่สี่สเปรย์ฮะโอ้มึนฮะ ใช้คำว่ามึนหัวเลยนะครับเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างฉุนแล้วก็แรงนะครับแต่ถ้าไปกลางคืนอ่ะสู้ตายครับฉีดไปเลยครับสี่สเปรย์สู้ได้แน่ควันบุหรี่เที่ยวห้างเที่ยวผับรับรองว่ากลิ่นนี้เด่นแล้วก็ Spicebomb เนี่ยบ้านเรานะครับของน้ำหอมของ Viktor and Rolf อ่ะไม่โหลนะ อ่าถ้าใครจะไปแบบอุ๊ยไปเที่ยวกลางคืนอ่ะมาละ Dior Sauvage นะครับหรือว่าไปทำงานกับ Bleu de Chanel นะครับกลิ่นนี้ไม่โหลนะอ่าถ้าใครจะลองใช้น้ำหอมที่กลิ่นที่ดูแปลกแตกต่างแล้วก็หาซื้อไม่ยากด้วยนะครับห้างทั่วๆทั่วๆไปก็มีนะครับราคาก็เก้าสิบมิลลิลิตรประมาณ ประมาณ สามพัน นะครับถ้าได้โปรโมชั่นดีๆก็อาจจะ สองพัน กว่าๆแล้วก็เป็นน้ำหอมที่ คนที่ชอบออกงาน ตอนเย็นตอนค่ำตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ต้องการความเป็น masculine นะครับความเป็นผู้ชายที่อายุไม่มากเท่าไหร่วัยประมาณวัยวัยรุ่นหรือวัยทำงานตอนต้นเนี่ยเหมาะมากนะครับแล้วก็กลิ่นไม่ต้องยอมรับกลิ่นไม่โหลนะอ่าลองลองไปใช้ดูนะครับเนาะฉะนั้นก็เป็นการให้คำแนะนำนะครับส่วนใครจะเป็นจริตชอบกลิ่นไหนหรือไม่ชอบเนี่ยน้ำหอมก็เป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลนะครับก็ลองไปดมก่อนตัดสินใจนะครับสำหรับวันนี้รายการ Madutarot ก็ขอจบ การรีวิวน้ำหอมเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ